หกล้มเพราะเดินไปข้างหน้า ดีกว่ายืนเต๊ะท่าอยู่กับที่ สวัสดีครับผมคงเดชธงชัยผู้ชายมีฝันครับขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวกับเพื่อนพ้องน้องพี่สมาชิกชาว TikTok ทั้งหลายแหล่นะครับเพราะว่าตอนนี้โอ้โห TikTok นี่กำลังถือว่ากำลัง มาแรงเลยทีเดียวนะครับเลยขออนุญาตมาทำมาหากินใน TikTok กันบ้างแต่ก็ไม่รู้จะเอาอะไรมานำเสนอดีครับ <laughs> รูปก็ไม่หล่อนะครับ ทำยังไงจะเป็นดาว TikTok กับเขาบ้าง เพราะฉะนั้นช่องของผมนะครับชื่อก็บอกแล้วว่าคงเดชธงชัยผู้ชายมีฝันเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตนะครับช่องนี้เป็นช่องที่จะเป็นเรื่องราวของการนำเสนอการแลกเปลี่ยนการพูดคุยกันในเรื่องของประสบการณ์ชีวิตครับการท่องเที่ยวในกัมพูชาการค้าขายในกัมพูชา รวมในเรื่องของทัศนคติในเชิงบวกเนาะนะครับเรามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับใครที่ชอบแนวนี้นะครับประเภทชีวิตรันทดการต่อสู้ของชีวิตก็มาเป็นสมาชิกกันนะครับเข้ามา พบปะได้มาพูดคุยกัน ตอนนี้เป็นตอนที่หนึ่งนะครับที่ผมจะนำเสนอนั่นก็คือเรื่องราวของความเป็นมานะครับว่าทำไมถึงมาเป็นคงเดชธงชัยผู้ชายมีฝันอดีตเปลี่ยนไม่ได้อนาคตสร้างได้ นะครับจากมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ซอยจรัญสนิทวงศ์35กลายมาเป็น นักธุรกิจ ผู้นำเข้า ผู้ส่งออกในประเทศกัมพูชา นะครับเรื่องราวความเป็นมาตรงนี้ผมยินดีที่จะมาแบ่งปันกันนะครับผมไม่ใช่ว่าโอ้ร่ำรวย อะไรมากมายจนขนาดที่ เป็นมหาเศรษฐีอะไรนะครับแต่ว่า จากมอเตอร์ไซค์รับจ้างมาทำธุรกิจข้ามประเทศและผมก็ไม่รู้จักใครสักคนในประเทศกัมพูชาเนี่ย ผมคิดว่าชีวิตผมก็มาไกลพอสมควรนั่นแหละนะครับก็ยินดีที่จะแบ่งปันนะครับเผื่อจะมีบางสิ่งบางอย่างนะครับที่ท่านสามารถเอาไปปรับใช้ได้เพราะเราก้าวเข้ามาจากการที่ไม่มีอะไรผมก็เริ่มต้นจากศูนย์นะครับจากไม่มีอะไรเลยพูดได้เลยว่าผมไม่มีอะไร นะครับไม่มีมรดกไม่มีต้นทุนทางสังคมไม่ได้มี ทุนชีวิตที่สูงมากมายอะไรนักเลยนะครับความเป็นมาของคงเดชธงชัยผู้ชายมีฝันนี่ก็คือ เริ่มจาก ครอบครัวเนาะครอบครัวก็ลำบากครับ พี่น้อง5คนพ่อเสียตั้งแต่พี่สาวคนโตอยู่มศ5ผมก็อายุแค่6ขวบนะครับเกิดอยู่ที่ชายแดน ไทยกัมพูชาคุณพ่อเป็นตชด.นะครับพอพ่อเสียก็เลยย้ายกลับมาบ้านเกิดนะที่บ้านกระดาษตำบลโคกยางอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับแต่ด้วยความที่คุณแม่ผมเนี่ยท่านเป็นนักสู้สตรีเหล็กที่ มีเขาเรียกว่ามีหัวคิด มีหัวก็ก้าวหน้าทางการศึกษาก็เลยให้โอกาสทางการศึกษากับลูกๆหอบหิ้วลูกๆมาอยู่ในตัวอำเภอมาอยู่ในตัวจังหวัดนะครับผมก็มาเรียนประถมนะครับเรียนประถมที่ โรงเรียนปราสาทศึกษาคารพอผมสอบ เสร็จ จบป.6 แม่ผมก็พาไป เรียนที่โรงเรียนประจำจังหวัดพาไปสอบนะครับโรงเรียนประจำจังหวัดชายคือโรงเรียนสุราวิทยาคารนะครับหลังจากนั้นผมก็ไปต่อม.ปลายที่โรงเรียนสิรินธร ซึ่งเป็นโรงเรียนสตรีนะครับแต่ก็จะมีผู้ชายม.ปลายนะครับ ความฝันในวัยเด็กเนื่องจากว่าคุณพ่อผมเป็นตชด.ผมก็คลุกคลีอยู่ในค่ายตชด.นะโดยเฉพาะภาพยนตร์เรื่องวีรบุรุษกองขยะที่สรพงษ์เป็นพระเอกเนี่ยรับบทเป็นครูตชด.เนี่ยยิ่งทำให้ผมเนี่ยอยากจะเป็นตชด.เหมือนพ่อผมมากเลยนะครับทีนี้ พี่เขยของผมนะครับท่านก็เป็นรองผู้กำกับ ของตชด.ตำรวจตระเวนชายแดนนะครับชื่อเต็มเนี่ยท่านก็บอกว่า ถ้าไปสอบเข้าโรงเรียนนายร้อยตำรวจสอบเตรียมทหารเนี่ยโอ้มันหัวกะทิจริงๆมันสอบการแข่งขันนี่มันยาก เอางี้เองไปสอบพลตำรวจไปเรียนแค่พลตำรวจปีเดียวแล้วก็ไปลงทะเบียนเรียนนิติศาสตร์รามหรือมสท.แล้วก็มาสอบแข่งขันกันภายในโอกาสเนี่ยจะเป็นนายตำรวจติดดาวเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงนะครับ ผมก็เลยวางแผนชีวิตนะครับ วางแผนชีวิตตามที่ พี่เขยของผมบอกเนี่ยครับแนะนำเนี่ย ผมก็เลยคิดว่า จบม.6 ผมจะไม่เอนทรานเข้ามหาลัยนะครับ ตั้งใจว่าจะสอบแค่พลตำรวจแล้วก็ไปเรียน นิติศาสตร์ตามที่พี่เขยผมแนะนำ ซึ่งผมก็ไปสอบนะครับที่โรงเรียนตำรวจภูธร3อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาผมยังจำแม่นจนถึงทุกวันเลยนะครับคนสมัคร 12,360 คน รับ 670 คน ผมสอบติด วิชาการ 96 ส่วน 120 คะแนนได้อันดับที่ 116 แต่ผมไม่เคยรู้ตัวมาก่อนเลยว่าผมสายตาสั้น นะครับ ผมมารู้วันที่จะตรวจ รู้สึกสังหรณ์ใจวันสองวันจะตรวจก็เลยไปหาพี่สาวที่เป็นพยาบาล ไปให้พี่สาว ตรวจร่างกาย พี่สาวก็พาไป นะครับไปโรงพยาบาลไปวัดสายตาเอ้า เอ็งสายตาสั้นตัวนี้ นะครับผมก็เลยตกตรวจร่างกายนะครับ พอตกตรวจร่างกาย ด้วยความที่ผมเนี่ยตอนผมอยู่ม.ปลายเนี่ย ผมวางแผนชีวิตว่า ผมจะเป็นแค่ คือหมายความว่าจะสอบแค่พลตำรวจ แล้วก็ไม่ได้เอนทราน ผมก็เลยทำกิจกรรมเต็มที่เลยครับเป็นทั้งนักฟุตบอลเป็นทั้งนักดนตรีนักกีฬา สมัครเข้ารับการเลือกตั้ง ตั้งพรรคเข้ารับการเลือกตั้งกรรมการนักเรียนอะไรแบบนี้นะครับ ก็ คือเรียกว่าในรุ่นของผมก็รู้จักผมหมดแหละนะครับน้องๆม.ต้น <laughs> เพราะว่าผมเป็นเด็กกิจกรรมนะครับ พอผมเป็นเด็กกิจกรรม ผมสอบไม่ได้เอ็นเข้ามหาลัย สอบตำรวจได้เอ้าดันสายตาสั้น ผมก็อายเพื่อนสิครับโอ้ยบางคนเขาเรียนจุฬาเรียนธรรมศาสตร์เรียนนู่นเรียนนี่เรียนนั่นไอ้ผมจะไปเรียนรามผมก็รู้สึกอายเพื่อน ผมก็เลยมาลงทะเบียนเรียนมสธ.สุโขทัยธรรมาธิราชหรือบางท่านก็บอกว่าสุโขทัยทำนาที่บ้านคือเรียนไปด้วยทำนาไปด้วยอะไรแบบนั้นนะครับแล้วผมก็ผันชีวิตตัวเองเนี่ย ไปเป็นคนขายปลา นี่นะครับEP ที่1นะครับจบม.6 เป็นคนขายปลาแล้วจะเข้ากรุงเทพแล้วไปเป็นแบบไหนยังไงนะครับก่อนที่จะพัฒนามาทำธุรกิจเป็นเจ้าของแบรนด์ ทำธุรกิจข้ามชาติเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับ นะครับตอนต่อไปสำหรับตอนนี้ทำความรู้จักกัน แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีอะไรมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันสำหรับคนสู้ชีวิตทั้งหลายนะครับคนสู้ชีวิต อดีตไม่สวยหรอกน้อง เดี๋ยวเจอกันตอนที่2สวัสดีครับผม
ของนอกใช่ว่าจะดีเสมอไป ของภูมิปัญญาไทย ดังไกลไปถึงเมืองนอก ยาสีฟันสมุนไพรสกัดตราสวัสดี
แตกอ่ะแล้วไปให้หมอเขารักษาเขาก็รักษารากฟันเนาะรักษารากฟันแล้วข้างละ5 6 7 พันเนี่ย
อืม
กัดไปกัดมามันแตกแล้วมันอักเสบ
อืม
ก็เลยนัดหมอว่าจะไปถอน
ครับ
แต่พอดีเนี่ยขอบคุณมากเลยนะ <laughs> อันนี้คือเรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงเลยขอบคุณมาก
เออ เออเออ
เอายาสีฟันมาให้พี่บอกว่าเห็นผลภายใน7 วันเนาะ
ครับ
ที่ไหนได้3 วันเท่านั้นเอง
เออ
เฮ้ยมันหายเจ็บมันหายบวมมันหายอักเสบ
เออ
แล้วที่สำคัญเนี่ยไอ้ที่เหงือกมันร่นเนี่ยมันรู้สึกแบบดีไอ้เรื่องกินปากไม่ต้องพูดถึงนี่กล้าพูดแบบเปิดเผยไม่ต้องไปอมน้ำยาบ้วนปากอะไรเลยอันนี้คือเรื่องจริง
เออ เออ เออ
แล้วก็ไม่ต้องไปถอนแล้ว
ยาสีฟันสมุนไพรสกัดตราสวัสดี ของดีแห่งภูมิปัญญาไทย สั่งซื้อได้ทางออนไลน์ และรับสมัครตัวแทนจำหน่าย เครื่องดื่มสมุนไพรสกัดตราสวัสดี สูตรหนึ่งสำหรับคุณสุภาพสตรี สูตรสองสำหรับท่านชาย สูตรสามดูแลสุขภาพแบบองค์รวม เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย สนใจสั่งซื้อได้ทางออนไลน์ และรับสมัครตัวแทนจำหน่าย